สวีดัสสวัสดีนะครับ เวลาที่ทุกๆท่านลอยคอ กลับมาพบกับอีกครั้งนะครับ กับช่องบอยทำได้ลองทำดูนะครับ วันนี้เชฟบอยจะมาทำ พล่าแต่เป็นนะครับหมูกระดูกซี่โครงอ่อนตัวนี้ครับวัตถุดิบอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะฮะไป ก็จะใส่ นะครับ หัวเทียมกับ ตะไคร้นะครับลงไปรับกินนิดนะ โอเคครับพอน้ำร้อนแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ครับกระดูกอ่อนลงไปเลยครับ ค่อยๆใส่ครับ เดี๋ยวต้มทิ้งไว้สิบห้านาทีนะครับ
A few moments later.
นี่ครับวัตถุดิบเดี๋ยวเราจะไปทำพล่ากระดูกอ่อนกันเลยครับ ต่อไปเพื่อนๆนะครับเป็นขั้นตอนการ นะครับทำพล่าเราเอาวัตถุดิบของเรานะครับไปใส่ไป อันนี้เป็นกระดูกอ่อน เมื่อกี้ที่ต้มมานะครับ โอเคใส่กระดูกอ่อนนะครับตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่ในส่วนของเครื่องนะครับเราก็จะมี ดีปลีซอสครับ อันนี้ก็จะเป็น ตะไคร้นะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ครับแล้วก็จะมีกุ้งแห้งสักนิดนะครับ ประมาณนี้ กุ้งแห้งเสร็จนะครับคราวนี้เราก็ใส่ เครื่องปรุงนะครับ อันนี้เป็นผัก สะระแหน่กับผักชีครับ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมี เนี่ยครับน้ำพริกเผาสองช้อน ประมาณนี้น้ำพริกเผาครับ แล้วก็น้ำปลาประมาณสองช้อนครับ หนึ่งช้อนครับ เพื่อเค็มนะครับ น้ำปลาอีกนิดนึงครับ สองช้อน น้ำปลาสองช้อนเซ็ตคราวนี้ก็ น้ำตาล ผมใช้น้ำผึ้งครับประมาณช้อนหนึ่ง ประมาณนี้ครับ ตัดหวานสักนิดนึงนะครับบีบมะนาวใส่ คลุกต่อครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราว่างเรา คลุกกับผมมีเรื่องนะครับหยุดเล้าอยู่เรื่องนึงครับ มีเศรษฐีนี่ครับรวยมากๆนะครับอยู่คนหนึ่งครับอยู่คนเดียว นะครับไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย จนวันนึงครับอายุประมาณสักห้าสิบปีนะครับคิดว่าตัวเองต้องมีแฟนแล้ว ก็เลย ตั้งกฎเอาไว้ครับสามข้อในการประกาศห้าแฟนครับ ข้อแรกนะ เขาบอกว่าต้องห้ามถูกตีเข้านะครับข้อที่สองก็คือถ้าเกิดได้เข้าแล้วห้ามเดินจากไปนะครับ ส่วนข้อที่สามครับ เรื่องเซ็กต้องมาทีหนึ่ง ว่าเขาอายุมากแล้วครับต้องการเรื่องนี้ผ่านมานะครับสามวัน นะครับ มีผู้ชายมาขอตีหน้าประตูเลยปัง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 นะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ครับเศรษฐีนีคนนี้ก็เดินไปเปิดประตูเอ๊ะ ผู้ชายอยู่หน้าบ้านครับผู้ชายพูดก่อนเลย ผมคือผู้ชายที่ครบสามประการตามที่คุณประกาศตามหาอยู่นะครับ ข้อที่หนึ่ง ผู้ชายบอกว่าที่บอกห้ามทุบตีคุณผมทุบตีคุณไม่ได้ เพราะแขนผมขาดสองข้างแน่ การนี้บอกข้อที่สอง ผมไม่เดินจากคุณไปไหนแน่นอนเพราะขาผมขาดทั้งสองข้างแน่ ส่วนข้อที่สามครับ เรื่องเซ็กต้องมาเป็นที่หนึ่ง คุณคิดดูแขนขาผมไม่มีผมเอาอะไรเคาะประตูพามพาม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ พล่าหมูกระดูกซี่โครงอ่อนนะครับพร้อมชิมเรียบร้อย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับช่องบอยทำได้ลองทำดูสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ